กล้วยไม้สกุลช้างก็เป็นที่นิยมในการปลูก ที่นำมาปลูกกันหลากหลายสีเลยนะคะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้สกุลช้างสีชมพูนะคะ ตอนนี้ก็ได้บานออกมาแล้ว มีความสวยไม่พอ กลิ่นก็ยังหอมให้ชวนชมเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกท่าน มาดูกล้วยไม้สกุลช้างกันนะคะ นี่เป็นกล้วยไม้ ชื่อว่าช้างชมพูนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้มาชมไม้ดอกไม้ประดับที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้สกุลช้างที่มีชื่อว่าช้างชมพูนะคะ เชิญทุกท่านมาชมได้เลยนะคะกำลังบานยังไม่เต็มที่อะค่ะ แต่ความสวยมากเลยค่ะ นี่คือกล้วยไม้สกุลช้างที่ชื่อว่า ช้างชมพูนะคะ ดูจากลักษณะดอกของเขาได้บานออกมาให้เห็น เนี่ยค่ะ สีชมพูสวยงามเลยค่ะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมกันนะคะ ในความสวยของกล้วยไม้ลำต้นนี้ค่ะ ช้างชมพูก็มีลักษณะที่บานออกมาแล้วดูสีสวยสดงดงามไม่แพ้กับกล้วยไม้ช้างกระนะคะ จากคลิปที่ผ่านมาได้พาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ช้างกระ ตอนนี้กล้วยไม้ช้างชมพูก็ได้บานออกมา ให้ได้เห็นได้ชมกันแล้วค่ะ วันนี้เลยถือโอกาสพาทุกท่านมาชม กล้วยไม้ที่สวนบ้านติ๊กอะค่ะ ช่วงที่กล้วยไม้สกุลช้างกำลังเริ่มบานนะคะ ดอกของเขาก็บานออกมาแต่ยังไม่เต็มที่ทุกช่อดอกนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มบานออก เห็นถึงความสวยของดอกเขานะคะ ติ๊กเลยพาทุกท่านมาชมกันนะคะ ที่สวนกล้วยไม้บ้านติ๊ก ช่วงฤดูกาลกล้วยไม้แทงช่อดอก ก็ได้เริ่มบานออก กันเรื่อยๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ ช่วงนี้ก็ทยอยแทงช่อดอก แล้วก็เริ่มบาน ตามๆกันนะคะ ลำต้นของกล้วยไม้ช้างชมพูนี้ก็ มีลักษณะใบที่ใหญ่ นะคะ ที่ใหญ่4 นิ้วมือ ใบเขาจะมี ลักษณะเป็น สีเขียวเข้ม เนื่องจากลำต้นเขาสมบูรณ์นะคะ ใบเลยเป็นสี เขียวที่เข้ม ดูลักษณะของดอกเขาก็จะเป็น สีชมพูนะคะ ชมพูออกม่วงๆหน่อยอะค่ะ ก็จะได้เห็นถึงความสวยของลำต้น ต้นใหญ่แล้วก็ดอกสวยนะคะ วันนี้ติ๊กก็เลยถือโอกาสพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้สกุลช้างที่สวนบ้านติ๊กอีกครั้งนะคะ ในช่วงฤดูกาล ออกดอกนะคะ การดูแลกล้วยไม้ก็มีการรดน้ำ ช่วงเช้านะคะ ถ้าอากาศร้อนมากก็จะรดอีกครั้งในช่วง บ่าย 3 โมง ก็จะ มีการใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุง ลำต้น บำรุงใบ ช่วงนี้ก็จะใช้ปุ๋ย บำรุงก้านดอกแทงช่อดอกออกมานะคะ เพื่อที่จะ ขยายช่อดอกให้เขามีลักษณะที่ยาว และก็สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ช่วงฤดูกาลที่แมลงมารบกวนก็จะใช้ปุ๋ย ฉีดพ่นเป็นไล่แมลงเอานะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรของทั่วไปตามท้องตลาดที่ไม่เป็นอันตรายต่อ สิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่อันตรายต่อผู้คนนะคะ จะเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ เดี๋ยววันนี้ติ๊กพามาชม ช่อดอกของเขานะคะ ลำต้นนี้ก็ได้แทงช่อดอกมาหนึ่งข้างนะคะ การแทงช่อดอกของเขาก็มีลักษณะที่ช่อที่ใหญ่ แล้วก็ฟู แต่ก้านยังไม่ยาวพอนะคะ แต่ลำต้นก็สมบูรณ์ ดูความสวยงามของเขานะคะ กลิ่นดอกของเขาจะมี กลิ่นอ่อนๆนะคะ ตอนที่บานออกมาเต็มที่แล้วกลิ่นก็จะหอม ไม่แพ้กับช้างกระเลยค่ะ ช่วงฤดูกาลช้างออกดอกก็จะเป็นช่วงเดือน ปลายต้นปี แล้วประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนถึง กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็นช่วงอากาศเริ่มเย็นนะคะ กล้วยไม้สกุลช้างเขาก็จะเริ่มแทงช่อดอกออกมา ให้ได้ชมกัน วันนี้เลยถือโอกาสพาทุกท่านมาชมกันนะคะ การปลูกกล้วยไม้เลี้ยงกล้วยไม้ ก็จำเป็นและก็สำคัญต่อการดูแลนะคะ ถ้าเราดูแลเขาออกมาดี ก็จะออกดอกให้ได้เห็นถึงความสวยในลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ ที่สวนบ้านติ๊กก็ได้แทงช่อดอกออกมากันเยอะเลยค่ะ แทงช่อดอกเกือบทุกต้นเลยค่ะ แต่ก็ทยอยบานกัน ไม่ได้บานพร้อมกันนะคะ ถ้ากระถางไหนที่บานออกมาติ๊กก็ได้ให้เพื่อนๆทุกท่านมาชมกันนะคะ อันนี้ก็ลำต้นนี้ก็ได้บานออกมาให้เห็นกันถึงความสวยของ ดอกของเขาแล้วค่ะ การที่เราอยู่ในสวน ดอกไม้กล้วยไม้ก็เป็นการที่ทำให้ เห็นถึงความ ร่มรื่นร่มเย็น ความสวยงามของธรรมชาตินะคะ นี่คือบรรยากาศที่สวนกล้วยไม้ ก็ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วอะค่ะ กล้วยไม้ก็เริ่มแทงช่อดอกแล้วก็เริ่มบานออกมาให้เห็นให้ชมกันนะคะ กล้วยไม้สกุลช้างเป็นที่นิยมปลูกกันเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะ ช้างสี ต่างๆนานาจะมีหลากหลายสีให้เลือกปลูกเลือก ชมกันนะคะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชม กล้วยไม้ ช้างสีชมพูนะคะ ฤดูกาลช้างออกดอกก็เริ่มมาให้เห็นกันเกือบทุกกระถางแล้วค่ะทุกท่าน ช่อดอกสวยมากเลย จากคลิปที่ผ่านมา ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ช้างกระนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางต้นที่3ช้างชมพูที่ได้บานออกมา ติ๊กก็เลยถ่ายคลิปลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมสวนกล้วยไม้ ที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ กล้วยไม้ก็ได้เริ่มทยอยเริ่มบานกันแล้วค่ะ ก็พาทุกท่านมาชมลักษณะสีของกล้วยไม้ลำต้นนี้ สีหวานมากเลยอะค่ะ สีชมพูหวาน แล้วก็สวยมากเลย กลีบดอกก็มีลักษณะบานออกมา ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ แต่เขายังบานไม่เต็มที่ แต่ติ๊กพาทุกท่านมาชมก่อนนะคะ เริ่มทยอยบานจากก้าน เริ่มจากจุดตรงก้านนี้แล้วก็ลงมาตรงปลายช่อดอกตรงนี้อะค่ะ เวลาเขาจะบานออกมาให้เห็นกัน ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้อะค่ะ มาว่างๆติ๊กก็พาทุกท่านมาชมดอกไม้ที่สวนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube นะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ